ดูครับมาลุ้นกันครับว่าจะเป็น ฝากระป๋องหรือ อะไรกันแน่เพราะว่าในนาเนี่ยขยะไม่ค่อยมีนอกจากฝา
ขออีกทีพี่ ลึกไหมพี่
เนี่ยอยู่ในหญ้าเนี่ยเอาหญ้าเนี่ยก่อน มันทางไม่สะดวก มันไม่เรียบเนียนอ่ะ
เอาละ
ซ้าย
นี่ไง
เหรียญอีกแล้ว
เหรียญเดิม น่าจะขนาดใกล้ๆเคียงกับ ที่เราเจอหลุมแรกอะพี่
น่าจะมีความเป็นไปได้ว่าตรงเนี้ย ต้องมีการตั้งวงไพ่แน่นอน ต้องมีใครมาตั้งวงไพ่กัน เอามาแจกเป็นโรงรับแจกชิปเฮ้ยเหรียญร.5ป่ะวะ ไม่น่าใช่ ลองล้างน้ำนี่เลย
นี่ก็ออกแล้วพี่
อ๋อ โอ้ยยังคมอยู่นะ อ๋อเหรียญร.9ดูฝั่งนึงหน่อย อ๋อตาแผ่นดินเนี่ย เฮ้ยคมอยู่เลย
ก็นี่แหละพี่มันก็
2505เนี่ย2505เมื่อก่อนเราก็เจอบ่อย นี่เหรียญนี้นะฮะส่วนมากจะเจอแบบ หมู่บ้าน ล้างที่เขา
แต่แถวนี้ได้เจอเยอะนะพี่นะเหรียญประมาณนี้
เจอนี้เยอะน่าจะนั่นแหละมาแจกไพ่กันอะดูแลว นี่ครับ สุดยอด เหรียญร.9นะครับ ตราแผ่นดิน2505ครับ
ผม